เปิดวันแรกแล้วกับร้าน Maison Roru ร้าน HandRoll เปิดใหม่ของพี่ปาไอเบอรี่ ที่ได้ collab กับเชฟmasato เชฟคนดังจากร้านโอมาคาเสะที่จองยากที่สุดในไทย มาร่วมงานด้วย รับรองอร่อยแน่นอน มีขายทั้งแบบ à la carte และแบบคอร์สวันนี้เรามาชิมแบบคอร์สกัน โดยที่ทุกเมนูเชฟจะใช้ข้าวและซอสสูตรลับของเชฟเอง ใส่ไปในทุกคำ เริ่มที่ appetizer เป็นมะเขือเทศยูสุเจลลี่ granita เป็นเมนูให้ความสดชื่นก่อนเริ่มคอร์ส roll คำแรกเป็นมาไดซอสอูเมะ top ด้วยใบชิโซะเนื้อปลาสดมากต่อที่โฮตาเตะและกุ้งหวาน เนื้อเด้งกรุบหวานในตัว จากนั้นเสิร์ฟ appetizer ฮามาจิคาปาชิโอกินแล้วสดชื่น ปลาฮามาจิเนื้อนุ่มอร่อยลงตัว โทโร่ทาคุ โทโร่สับให้มาแบบเต็มๆ มาถึงเมนูที่ชอบสุดๆ อูนิคาเวียร์แองกิโมเมนูนี้หวานฉ่ำมาก ใช้อูนิบาฟุนโอกาวะกล่องเขียวในตำนาน ให้รส creamy อร่อยแบบแสงออกปาก และ roll คำสุดท้าย อูนากิ สาหร่ายมาแบบกรอบมากๆ ปลาไหลเนื้อนุ่มฉ่ำซอส กินแล้วเข้ากันสุดๆ ปิดท้ายด้วยซุปและของหวาน ไอติมชาเขียวถั่วแดง ตัวไอติมออกเข้มๆ ถั่วแดงรสชาติออกหวาน กินด้วยกันแล้วดีงามสุดๆ ร้านตั้งอยู่ที่โครงการ Velaa หลังสวนชั้น บี หนึ่ง จองผ่านหน้า ไอ จี ร้านหรือ Walk in ก็ได้